ใครอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะ พลังงานในตอนนี้เหมือนมีเรื่องที่ขุ่นข้องหมองใจมากๆนะคะ มีความกังวล มีความว้าวุ่นใจ มีเรื่องที่เครียด ไม่ยอม มีเหมือนกับพลังงานของการเสียศักดิ์ศรี ไม่อยากจะเสียหน้า ไม่อยากจะเสียฟอร์ม ไม่อยากจะยอมใคร รู้สึกถึงการเสียเปรียบ โดนเอาเปรียบ ไม่ยุติธรรมนะคะ แล้วก็มีความหวั่นไหว มีความลังเล มีคำถามที่อยู่ในหัวใจ หากเป็นบางเรื่องราวก็เหมือนกับจะยอมหรือไม่ยอม หรือควรทำยังไงดีนะคะ พยายามจะนิ่งจะเงียบหาเหตุผลให้กับตัวเอง จริงๆเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครอยู่แล้ว แล้วเวลาที่มีปัญหามีประเด็นอะไรขึ้นมาเป็นคนที่เครียดพอสมควรนะคะ ในพลังงานของคุณ เหมือนกับอยากให้หลุดพ้นผ่านพ้นสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวก็เหมือนยอมได้ บางทีก็เหมือนไม่อยากจะยอมนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของการวนลูปของปัญหาคำถามที่ยังมีอยู่ในหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหน่อย ห้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แปดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม เป็นคนที่รักคุณนะคะ แล้วก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก ชัดเจน จริงใจ ให้ทำอะไรก็ทำนะคะ แล้วก็ระหว่างคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันแบบปัญหาระหว่างคุณกับเขา แต่อาจจะเป็นปัญหา อื่นใดที่เข้ามากระทบแล้วทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาก็ได้นะคะ คนรอบข้างคนรอบตัวไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากคุณทั้งสองคนนะคะ คุณอาจจะยอมแพ้ ใจหนึ่งก็ยอมแพ้ ใจหนึ่งก็ยังคงภาวะพะวงนะคะ ในพลังงานของคุณ แต่พลังงานของเขามีความแน่วแน่ มั่นใจที่จะกลับเข้ามาแน่นอน ไม่ว่าจะพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ แล้วในความคิดของเขา ในความรู้สึกของเขา ปัญหาที่คุณทั้งคู่ได้พบเจอ เขารู้สึกว่าปัญหานี้ไม่ได้ใหญ่โตเกินกว่าที่จะรับมือไม่ได้ แต่พลังงานของคุณมีความเครียดมากกว่าเขา แล้วมองว่านี่คือปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ แล้วก็ยอมไม่ได้ด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะกลับมาในชีวิตของคุณทำไม หรือว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เดทนะคะ อยู่ไม่ได้หากไม่มีคุณนะคะ แค่คิดว่าจะจบสิ้น แค่คิดว่าจะปล่อยมือ แค่คิดว่าจะไม่มีกัน ชีวิตของเขาก็เหมือนตายทั้งเป็นเลยนั่นเองนะคะ ผูกพันนะคะ จริงใจ ไว้ใจนะคะ รู้สึกสบายใจที่ได้พูดได้คุยกับคุณนะคะ ความผูกพัน ความจริงใจนะคะ ความรักคนที่เขาเลือกแล้วนะคะ การแต่งงานการคืนดีนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณนะคะ ยังคงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาเสมอ แล้วก็สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ทำให้เขาเองก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ เขาจะกลับเข้ามาเพราะเขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าระหว่างการมีคุณกับการไม่มีคุณ ชีวิตของเขาเป็นยังไง หากไม่มีคุณ เขาจะรู้สึกไม่เป็นตัวเอง มีความหวั่นไหว มีความไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ไม่มีความสุข ชีวิตไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่อใคร เหมือนตายทั้งเป็นนะคะ เหมือนกับคนที่ไม่มีหัวใจอยู่ไปก็ไร้ค่านั่นเองนะคะ เขาจึงจะกลับมาหาคุณ กลับมาหาเจ้าของหัวใจ ไม่ว่าระหว่างคุณกับเขาจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างจะนิ่ง แต่ว่าในใจร้อนรนมากๆ พลังงานของเขามีความแน่วแน่ มีความตั้งใจนะคะว่าไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามที่คุณทั้งคู่ได้พบเจอ เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะไม่ปล่อยมือ เขาจะไม่ถอยหนี ในขณะเดียวกันเขาจะสู้ เขาจะพิสูจน์ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่หยุดนิ่ง ไม่เลิกลา หรือว่าไม่ตัดจบความสัมพันธ์จากกันนั่นเองนะคะ